ผู้บ่าวปลา เป็นแต่ตั้งแค่ละบู อยู่สปีกไทยได้บ่บู ไอ้นั่นฮู้ภาษาพอสำนี โอ้ยน้องผู้บ่าวปลา เป็นแต่ตั้งคักอี I love you เดินละพี่ ผู้บ่นี้อยากเป็นไม้เดียอยู่ ผู้บ่นี้อยากเป็นไม้เดียอยู่
จัดยิ่งใหญ่นะ ทุกปีเป็นไงพี่ ไม่มี ธรรมดายิ่งใหญ่ใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่พี่ โอ้ เอาเสาปลอมเดินได้ไงวะเนี่ย นี่พี่โอ้ ครับ คนถือป้ายมาจากไหนวะเนี่ยตำรวจบอก ตำรวจบอกคนถือป้าย ต้องว่าอยู่
มีลูกค้ามอเตอร์ไซค์เป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ
ดี
สะพานกล้วยอะไรสะพานกล้วย
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงพิทักษ์สันติ
นู่นเลยครับเดินตรงที่เสา
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็ก ตำรวจไทย
ชนไหมถ้าไม่ชนไม่เป็นไรชนไหม ระยะมันชนไหม เดินมองเสาไปตรงนู้น อย่ารีบตามจังหวะกอง เดินเป็นฉากเดิน เสามันอยู่นู่นคุณมองไปเล็งไปเสานู่นออกไปถอยออกไป ถอยไปดิ ไปตามไปไปเข้าที่ มองเสาข้างหน้าครับมองเสาข้างหน้านู่น เดินไปเดินไปหมู่ธงเดินไปเดิน
เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่ว
ประมาณ30
เนื้อของเรา
เอาสั่งไปครับหมู่ธงพบลยังไม่ดีสั่งลองซ้อมไปครับซ้อมไปเรื่อยๆ ไปทางพื้นนี่ไปทางพื้น นี่มองผมนี่คนที่สองเท้าไม่พร้อมปรับเท้าด้วย ฝึกสั่งไปครับฝึกสั่งไป